ทำอะไรกัน ดูด้วยเอาเอาปุ๊บก้มหน้าลง เราทำตาม
น้องตาทำแล้ว
เกิดธรรมตาเออ ทำแล้วฮึบ น้ำตาทำลูกก้มลง น้ำตาก้มลงก้มลงลูกก้มลง มือคอ
เนื้อเข้า
ก้มลงเออ ก้มแล้วฮึบฮึบยกขึ้น อืม ก้มแล้ว ฝนตกฟ้าร้องใครนอร้องกองเออก้มหัวก้มหัวก้มหัว ลูบหัวน้องลูบหัวน้อง ทึบ
น้องได้ลงหัวแล้ว
เออลงมาก้มลง
น้องได้ลงหัวแล้ว
เออเอา
นี่น้ำตามาตา
เออมาตา
มาตาลงหาหนู
อย่าไปชี้ตาพี่ตาน้องอย่าไปชี้ตาน้อง
ตรงนี้
เจ้า นอนนอนออกลืมไปนอนนอนออกอุ้ยนอน
พี่เอามาหัวเราะเลย
เอาฟังของเราเอามาตามเราสิมาตามเรา ตามเราเด้อมาตามมาตามเรา
ป้าตามผีหลอกดิ ป้าป้าตา
เฮ้ย จ้า
ป้าตามผีหลอกดิ พี่ลอง พี่ลองไม่กัดหนูแล้ว พี่ลองไม่กัดหนูไม่กัดพี่ตา พี่ลองมากัดหนูแล้วพี่ลองมากัดหนูแล้ว
นามาตา นามาตา จะ จะเอ จะเอ
ไปหน้าข้างหนูแล้วไป
จะเอ
ไปปิดหน้าข้างหนูแล้ว
ปิดนะ
ไปปิดหน้าข้างหนูแล้ว
จะ
แต่
น่ะสะอึก ลองฟองสะอึก
รถจักรยานของใคร
จะเอ
บ้า
จะ
ป้าตา
จ้า
รถจักรยาน ของใคร
ของฟอง
นี่รถจักรยานของใคร
ของฟองค่ะ
นี่ของใคร
ของพี่ของมันมาตาคันนั้นของฟองคันนู้น เนาะ โอเค ร้อนไหมเหนื่อยเปล่า
จักรยานของน้องมาตา
อืม
นี่รถจักรยานของหนู
อืม
นี่ไง
อืม
นี่รถจักรยาน
จะ
ไปดูรถจักรยานได้ดิ
ไปดูเฮ้ยหาอยู่ข้างในข้างนอก บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย